นิยายเสียงเรื่องขอแค่ได้รัก แต่งโดยกอใจ บทที่3 ดอกไม้ ตอน 2/2 แม่อย่ามายุ่งกับกีตาร์ผม ทำไมจะยุ่งไม่ได้ ในเมื่อมันเป็นเงินของแม่ที่ซื้อให้แก ถ้ารู้ว่าจะเล่นจนไม่เป็นอันเรียนหนังสือ และไปหมกตัวอยู่กับเพื่อนนักดนตรีบ้าๆบอๆอะไรพวกนั้น แม่ไม่มีทางซื้อให้เด็ดขาด ถ้าแม่ไม่ซื้อให้ ผมก็จะขโมยเงินแม่ไปซื้ออยู่ดี เขาตอบแบบไม่ยี่หระ นี่ใครสอนให้แกเป็นหัวขโมยตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปเอาความคิดเร็วๆแบบนี้มาจากไหนฮะ เธอถามด้วยความโกรธ ก็จากแม่ไง ที่ลักเขากินขโมยเขากิน เป็นเมียน้อยเมียเก็บเขาอยู่ทุกวันนี้ มันก็หัวขโมยเหมือนกันนั่นแหละ เพี้ย ใบหน้าขาวของเขามีสีเลือดฝาดขึ้นมาทันที ตามรอยนิ้วของผู้เป็นแม่ที่ประทับไว้อย่างไม่ยั้งมือ ที่แกมีกินมีใช้อยู่ทุกวันนี้ ไม่ใช่เพราะเงินที่ฉันไปเป็นเมียน้อยเขาหรอกเหรอ ไหนจะค่าเทอมโรงเรียนอินเตอร์ปีละหลายแสนอีกล่ะ แกคิดว่าเงินเดือนพนักงานกิ๊กก๊อกอย่างฉันมันจะพอหรือไง ผมไม่ได้อยากเรียนโรงเรียนอินเตอร์ ถ้าแม่จะเลิกเป็นเมียน้อย ผมลาออกก็ได้ แล้วผมจะไปเล่นดนตรีหาเงินเลี้ยงตัวเอง เล่นดนตรีหาเงินเนี่ยนะ มันจะไปได้สักกี่น้ำ แกต้องเรียนให้จบจะได้มีงานการดีๆทำ แล้วงานนักดนตรีมันไม่ดีตรงไหน ผมอยากเป็นนักกีตาร์มืออาชีพ และตอนนี้ผมก็ได้เป็นแล้วด้วย ไม่เห็นต้องไปเรียนหนังสือเลย มีเจ้าของผับเขาจ้างให้ไปเล่นประจำที่ผับแทบทุกคืน แล้วที่กลับมานี่คือจะมาเก็บเสื้อผ้า ผมจะไปเช่าแฟลตอยู่กับเพื่อนในวง พูดจบ เขาก็หุนหันเดินขึ้นชั้นบนของบ้าน เข้าห้องส่วนตัว และปิดประตูเสียงดังปัง พิษณีทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เอาศีรษะพิงผนังห้องไว้ น้ำตาไหลพรากออกมาราวกับทำนบแตก เธอจะต้องผิดหวังอีกกี่ครั้ง ตอนที่ยอมเป็นเมียน้อยเสี่ย เมื่อครั้งที่ยังเรียนไม่จบ เธอหวังจะมัดใจเขาไว้ด้วยความสวย ความสาว เพราะเห็นว่าภรรยาหลวงของเขานั้น หน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ แถมเป็นหมันมีลูกไม่ได้อีกต่างหาก เธอคิดว่าถ้าเธอท้อง เขาก็จะต้องเลิกกับภรรยา แล้วมาเลี้ยงดูเธอและลูกอย่างออกหน้าออกตา เธอมั่นใจว่าลูกจะเป็นตัวยึดเหนี่ยวเขาได้ แต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นดังหวัง เฮ้ย เสี่ยเคยบอกที่ไหนกันว่าอยากมีลูก นี่เธอไม่ได้กินยาคุมใช่ไหมฮะ เสี่ยของเธอตะคอกเสียงดังลั่น เมื่อเธอบอกว่าตั้งท้องได้2 เดือนแล้ว เปล่านะคะเสี่ย แพลวกินแล้วแต่คงจะพลาด เธอรีบแก้ตัว ไม่อยากให้เขารู้ว่าเธอตั้งใจท้อง กะว่าเดี๋ยวเขาก็ใจอ่อน เพราะนึกถึงเด็กตาดำๆที่กำลังจะเกิดมา โอ้ย อย่างเธอเนี่ยนะพลาด ไม่เชื่อหรอก ตั้งใจท้องเพื่อจะจับเสี่ยมากกว่า คิดจะใช้เด็กมาเป็นเครื่องมือเพื่อให้เสี่ยหย่ากับเมียใช่ไหมล่ะ เสี่ยรู้ทัน ทำไมเสี่ยมองแพรวในแง่ร้ายอย่างนั้นคะ ไหนเสี่ยเคยบอกว่ารักแพรวมากไง เธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือ รักเลิกอะไรกัน จริงอยู่ที่เธอสวยมาก แต่ถ้าเธอท้องโย้มันก็ดูไม่ได้แล้ว เสี่ยไปหาใหม่ที่สดสดซิงซิงดีกว่า แล้วลูกล่ะคะ เธอเริ่มใจเสียจึงรีบเอาลูกมาอ้าง ลูกอะไร ลูกเสี่ยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผู้หญิงใจง่ายอย่างเธออาจจะไปมีอะไรกับผู้ชายคนไหนตอนเสี่ยเผลอก็ได้ เขาพูดไม่ใยดี ไม่จริงนะคะ แพรวไม่เคยมีใคร แพรวมีเสี่ยคนเดียว ถ้าไม่เชื่อรอให้ลูกคลอดแล้วไปตรวจ DNA ก็ได้ โอ้ย ไม่ตรงไม่ตรวจอะไรทั้งนั้น ไปเลยนะ ขนข้าวขนของออกจากบ้านนี้ไปเลย เสี่ยจะเลิกเช่าเขาทันที เขาทำจริงอย่างที่พูด เพราะพอถึงสิ้นเดือน เจ้าของบ้านเช่าก็ให้คนมาไล่เธอออกไป เธอพยายามติดต่อเขา แต่ก็คว้าน้ำเหลว ไม่มีการติดต่อกลับ ไม่มีการให้พบเจอ ไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกแล้ว นอกจากยายที่เลี้ยงดูเธอมาตั้งแต่เล็ก เธอจึงต้องกลับไปหายาย เอ็งน่ะทะเยอทะยานเกินไปนางแพรว หวังจะให้เขาเลิกกับเมีย เป็นไงล่ะ โดนเขาไล่ออกจากบ้าน หญิงชราส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ ผิดด้วยเหรอยายที่ฉันอยากเป็นเมียที่ได้เชิดหน้าชูตาน่ะ เธอถามอย่างขุ่นใจ ไม่ผิด แต่การพยายามแย่งผัวเขาเพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นเมียที่เชิดหน้าชูตาน่ะ ผิด ยายเธอตอบเสียงเข้ม ก็ในบรรดาคนที่มาติดพันฉันทั้งหมด มีแค่เสี่ยคนเดียวที่เลี้ยงดูฉันได้อย่างสบาย ฉันก็แค่อยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง ก็ทำไมจะต้องไปมองคนที่เขามีมากกว่าด้วยวะนางแพรว เราก็มีสวนเล็กๆของเรา ข้านี่อุตส่าห์หาเงินส่งเรียน มหาลัยเอ็งก็ไม่เรียน ดันไปเป็นเมียน้อยเขา ถ้ารู้จักกิน รู้จักอยู่ตามกำลัง มันก็ไม่ลำบากนักหรอก เฮ้อ แล้วนี่มีลูกติดมาด้วย ก็คงต้องทำงานหนักกันมากกว่าเดิม เลี้ยงเด็กนะมันใช้เงินมากโขอยู่นะเว้ย แต่ก็เอาเถอะ พลาดไปแล้วทำไงได้ ก็ต้องเลี้ยงมันไป ยายพูดแบบปรงๆ พิษณีนั่งนิ่งเงียบ ยอมรับว่าพลาดไปแล้วจริงๆ ไม่คิดเลยว่าผู้ชายที่เธอยอมมอบกายให้จะไม่ใยดีลูกแท้ๆของตัวเองเช่นนี้ เขาไม่สนใจใคร่รู้แม้แต่น้อยว่านี่คือลูกของเขาจริงหรือไม่ อ้าว นั่งเงียบทำไม อย่าบอกนะว่าคิดจะเอามันออกน่ะ มันบาปมากนะ หญิงชราจ้องหลานสาวตาเขม็ง โธ่ยาย ฉันไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะ เธอไม่ได้คิดจะเอาลูกออก แต่กำลังคิดว่าจะทำอย่างไรดีที่ลูกจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนเธอ ตั้งแต่จำความได้ เธอก็เห็นยายทำสวนมะม่วงมาตลอด ต้องทนกลำแดดกลำฝน ตรากตรำจนหน้าดำ เธอเกลียดการเข้าสวนมาก เพราะมันทั้งร้อน ทั้งทำให้ผิวเสีย และรายได้จากการขายมะม่วงในแต่ละครั้ง ก็ไม่เคยพอค่าใช้จ่ายเสื้อผ้าใหม่ๆ ค่าเครื่องสำอาง และค่าครีมบำรุงผิวเลย เธอหวังจะให้ลูกชายมีชีวิตที่สบายกว่าเธอ แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อเธอเรียนไม่จบ แล้วจะไปหางานดีๆทำได้ที่ไหน ยายเธอแนะนำให้หาทางเรียนต่อ แต่เธอคิดว่ามันลำบากเกินไปที่จะต้องเลี้ยงลูกไปด้วย ทำงานไปด้วย แถมยังต้องเรียนหนังสืออีก ดังนั้นเธอจึงทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือ การใช้เรือนร่างเพื่อหาเงิน เมื่อเห็นพีรพลเดินถือกระเป๋าเสื้อผ้าและสะพายกีตาร์ลงบันไดมา พิษณีก็รีบเช็ดน้ำตาและยืนขึ้นทันที พีท แม่ขอร้องละ กลับไปเรียนหนังสือเถอะ แม่ ผมขอร้องละ เลิกเป็นเมียน้อยเถอะ ฟังแม่นะพีท คนเนี้ยเขารักแม่จริง เพียงแต่เขาหย่ากับเมียไม่ได้ มันเกี่ยวกับหน้าที่การงานเขา อีกอย่างลูกสาวเขาก็ยังเด็ก เลยยังไม่อยากทำอะไรตอนนี้ รักจริงเหรอ แม่ทำตัวเป็นดอกไม้ริมทางแบบเนี้ย ใครเขาจะรักจริง นี่ก็เห็นเที่ยวไปเที่ยวมาเป็นปีๆแล้ว ถ้ารักจริง ทำไมเขาไม่เคยคิดจะมาทำความรู้จักกับลูกชายคนเดียวของแม่เลย เขาถามเหยียดๆ ก็พีทนั่นแหละทำท่ารังเกียจเขาตั้งแต่แรกๆ เขาก็ไม่อยากเข้ามาทักทายนะสิ รออีกหน่อยนะพีท อีกไม่นานหรอก แม่จะทำให้เขาเลิกกับเมียเขาให้ได้ เธอพูดด้วยสายตามุ่งมั่น นี่แม่พูดมาได้ไง ไม่สงสารลูกเขาบ้างเหรอ อยากให้คนอื่นเป็นลูกไม่มีพ่อเหมือนผมหรือไง เขาโกรธจนหน้าแดง เอาล่ะ เอาล่ะ เรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลังดีกว่า ตอนนี้แม่อยากให้พีทไปเรียนหนังสือ ไปเรียนให้จบจะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่ รู้ไหม กว่าแม่จะได้เลื่อนขั้น มาทำตำแหน่งปัจจุบันนี้ แม่ต้องเริ่มจากการพับผ้าปูเตียงที่โรงแรมนี้ ไม่รู้จะกี่พันกี่หมื่นเตียงเป็น10 ปี เรียนน้อยต่อไปจะหางานยากนะพีท อย่างน้อยให้จบปริญญาตรีเถอะนะ แม่ขอ เธอจับแขนลูกชายเพื่อรั้งไว้ไม่ให้เขาออกจากบ้าน หางานยากยังไง ในเมื่อตอนนี้ผมก็หางานได้แล้ว ถ้าแม่เลิกเป็นเมียน้อยเมียเก็บเมื่อไหร่ค่อยมาพูดกัน พูดจบเขาก็สะบัดแขนออกจากการเกาะกุมของแม่ และเดินออกจากบ้านไป ถนนรัชดาภิเษกมักจะพลุกพล่านไปด้วยรถรามากมายตลอดทั้งวัน แต่ในยามค่ำคืนรถยนต์บนท้องถนนจะลดลง และเลนถนนก็ลดลงด้วย เพราะผู้คนที่มาท่องราตรีต่างนำรถไปจับจองกินเลนเป็นทิวแถว รถยนต์คันหนึ่งแล่นเข้าจอดในที่ว่างริมฟุตบาทที่มีเหลืออยู่ที่เดียวในตอนนี้ พีรพลก้าวลงมาจากรถแล้วยืนรอผู้ขับซึ่งเป็นผู้หญิงสาวในชุดเกาะอกสีดำที่ตัวกระโปรงยาวลงมาจากเอวแค่คืบกว่าเท่านั้น ทั้งสองเดินกอดเอวโอบไหล่กันเข้าไปในซอยซอยหนึ่งของถนนเส้นนี้ แล้วพากันเข้าไปทางด้านหลังของผับแห่งหนึ่ง ไอ้พีทไปไหนมาวะ แฟดก็ไม่กลับ ซ้อมก็ไม่มาซ้อม แล้วดันมาสายอีก โทรตามก็ไม่รับ เจวิด่าแล้วเนี่ย เพื่อนในวงพูดกับพีรพลอย่างหัวเสีย เพราะเจวิที่เขาพูดถึงคือเจ๊ใหญ่เจ้าของผับแห่งนี้ที่เพิ่งด่าเขาไปหยกๆ เพราะกลัวว่าจะขึ้นเล่นบนเวทีไม่ทันตามเวลา โทษทีเว้ย มีธุระนิดหน่อย พีรพลขอโทษเพื่อนแบบขอไปที จากนั้นก็หันไปหอมแก้มผู้หญิงที่ควงมาด้วยฟอดใหญ่ต่อหน้าเพื่อนในวง โดยที่เธอก็ไม่ได้มีท่าทีเขินอายแต่อย่างใด เดี๋ยวเขาไปนั่งรอในร้านนะตัวเอง หญิงสาวพูดเสียงอ่อนหวาน พร้อมส่งสายตาฉ่ำเยิ้มให้เขาและเดินออกไปทางหน้าร้าน มาได้แล้วเหรอในพีท ทำตัวเหมือนชื่อวงเป๊ะเลยนะ วงนอกกรอบก็ต้องทำตัวนอกกรอบด้วยหรือไง บอกให้มาซ้อมก่อนมาซ้อมก่อน กว่าจะมากันได้แต่ละตัว นี่ถ้าไม่เห็นว่าหน้าตาดีกันทั้งวง ฉันไม่จ้างหรอกนะ ฝีมือก็งั้นๆ เจวิกลับเข้ามาหลังร้านเมื่อเห็นว่าพีรพลมาถึงแล้ว เธอพูดใส่เขาด้วยความโมโห เธอจ้างวงนอกกรอบของเด็กวัยรุ่นตอนปลาย4คนนี้ไว้ เพราะเห็นว่าถึงแม้ฝีมือจะธรรมดา แต่ว่าหน้าตาแบบนี้สาวๆกรี๊ดเพียบแน่นอน โดยเฉพาะในพีทมือกีตาร์ของวง แถมเห็นเป็นเด็กจึงกดราคาได้ค่อนข้างต่ำอีกด้วย โหเจวิ นี่ถ้าไม่เห็นว่าร้านเจ๊เป็นเจ้าแรกที่จ้างนะ พวกเราไปเล่นที่อื่นไปแล้ว ค่าจ้างก็ต่ำ ยังจะมาดูถูกฝีมือกันอีก พีรพลโต้กลับอย่างอดไม่ได้ แม้เจวิจะเป็นคนแรกที่ให้งานกับวงนอกกรอบของเขา และทำให้เขามีเงินจนสามารถเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านแม่ มาเช่าแฟลตอยู่กับเพื่อนๆในวงได้หลายเดือนแล้ว แต่เขาก็ไม่เห็นจะต้องเกรงใจเธอ ในเมื่อตอนนี้เขาเป็นคนดังประจำผับนี้ไปแล้ว มีสาวๆมาตามกรี๊ดเขามากมาย และเขาก็สามารถควงสาวได้แทบไม่ซ้ำหน้าในแต่ละคืนด้วย ที่ควงมาวันนี้ก็เพิ่งได้เจอกันเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง เออ เออ ดังให้ได้ตลอดนะ ตกเมื่อไหร่ฉันไม่จ้างต่อแน่ ไป ขึ้นไปเล่นได้แล้ว เจวิรีบตัดบท เพราะรู้ว่ามีสาวๆมากมายกำลังรอวงนี้อยู่ในร้าน ในผับของเจวิเต็มไปด้วยแสงวิบวับหลากหลายสีสัน จนอนัญญาที่ไม่ค่อยได้มาเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืนแบบนี้นัก ถึงกับเวียนหัวไปครู่หนึ่ง ยอมรับซะเถอะว่าแกน่ะแก่แล้ว จอมขวัญเยาะเย้ยเพื่อน เออ ได้ข่าวว่าอายุเท่ากันนะ อนัญญาโต้กลับพร้อมหยิบยาดมมาดม ฮ่าฮ่าฮ่า เออ นั่งนั่งไปสักพักเดี๋ยวก็ชิน ฉันว่าไม่ใช่เพราะแก่หรอก คงเป็นเพราะฉันร่างกายอ่อนแออย่างที่รักเขาบอกไว้จริงๆ แต่นี่ฉันก็ไปวิ่งออกกำลังกายกับเขาทุกเช้ามาเป็นเดือนแล้วนะ มันก็น่าจะต้องแข็งแรงขึ้นบ้างสินา หญิงสาวรำพึงรำพัน เพราะหลังจากตกลงคบหากับผู้กองหนุ่มมาหลายเดือน เขาก็ชวนเธอไปวิ่งเพื่อออกกำลังกาย ซึ่งมันเป็นกิจกรรมที่เขาทำเป็นประจำ ผู้กองรักเขาพาแกไปวิ่งที่ไหนหรอ สวนรถไฟ เพราะว่าใกล้คอนโดฉัน พอวิ่งเสร็จเขาก็ขับไปส่งฉันที่โรงแรม ส่วนเขาก็ขับไปทำงานต่อ แล้วค่อยไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ทำงาน แล้วทำไมไม่วิ่งหลังเลิกงานล่ะ จะได้ไม่ต้องไปอาบน้ำที่ทำงาน มันจะไม่สะดวกกว่าเหรอ จอมขวัญอยากรู้ ฉันก็เคยบอกเขางั้นแหละ แต่เขาบอกว่าออกกำลังกายตอนเช้าดีกว่า เพราะจะทำให้ร่างกายสดชื่นก่อนไปเริ่มงานในแต่ละวัน อีกอย่างงานฉันก็เลิกไม่เป็นเวลาด้วย ไปออกซะตั้งแต่ตอนเช้าจะได้เสร็จๆไป แล้วถ้าวันไหนที่แกเลิกงานดึกล่ะ รุ่งขึ้นก็ต้องรีบตื่นไปวิ่งเหรอ ตื่นไหวเหรอ เพื่อนสาวรู้ดีว่าบางครั้งอนัญญาก็เลิกงานดึก เพราะต้องอยู่รับรองลูกค้าที่งานจัดเลี้ยง ไม่ไหวก็ต้องไหว รักเขาบอกว่าให้ทำทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ชินไปเอง ต้องมีวินัย ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด เออดี ตกลงแกเป็นแฟนเขาหรือลูกน้องเขากันแน่วะ จอมขวัญถามขำๆ ก็นั่นน่ะสิ แต่ฉันก็เถียงไม่ออก เพราะเขาให้ทำในสิ่งดีๆทั้งนั้น ทั้งออกกำลังกาย กินผัก กินอาหารให้เป็นเวลา แล้วก็อีกหลายอย่างที่ฉันไม่ค่อยจะใส่ใจทำ ก็ต้องทำ มีความสุขไหมวะ คบกับเขาน่ะ เธอถามด้วยความเป็นห่วง ก็ดีนะ เขาดี เขาแนะนำแต่สิ่งดีๆ คนเป็นแฟนกันก็ต้องทำแบบนี้ไม่ใช่หรอ หรือว่าไงวะ ฉันก็เพิ่งจะเคยมีแฟน อนัญญายังไม่แน่ใจในคำตอบของตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า โถโถ น่าสงสาร ก็แกไม่เคยมีแฟนนี่นะ ประสบการณ์เลยไม่มี คือมันก็จริงน่ะนะ ที่คนเป็นแฟนกันก็ต้องแนะนำสิ่งดีๆให้แก่กัน คอยบอกกันให้ปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีของแต่ละฝ่าย แต่ถ้าทำแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำแล้วต้องฝืน มันก็อึดอัดนะ ใช่เลย อึดอัด นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังรู้สึก อนัญญาตาลุกวาวทีเดียวที่เพื่อนสาวใช้คำที่เธอคิดไว้เป๊ะ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นดอกไม้ในแจกันเลยว่ะ คือมันก็สวยนะ แต่มันไม่อิสระ ฉันว่าฉันอาจจะไม่เหมาะกับการที่ต้องอยู่ในแจกันก็ได้ มันอึดอัด อยากเป็นดอกไม้ที่อยู่ในป่ามากกว่า ที่อยากจะขึ้น อยากจะเติบโตตรงไหนยังไงก็ได้ ไม่ต้องมีใครมาบังคับให้เป็นอย่างโน้นอย่างนี้ อยากจะเป็นดอกไม้ป่าน่ะเหรอ งั้นก็ไปหาแฟนเป็นพวกหาของป่าหรือไม่ก็พรานป่าโน่น ฮ่าฮ่าฮ่า แต่สำหรับฉันนะ ฉันต้องเป็นดอกมะลิ เพราะฉันขาว หอม และก็น่าทนุถนอม จอมขวัญพูดอย่างมั่นใจ ดอกมะลิที่เขาเอาไปไว้ไหว้พระน่ะเหรอ เออดี น่าบูชาดีนะแก อนัญญาพูดกลั้วหัวเราะ ว้าย บูชาพระคือดอกบัวไม่ใช่เหรอ ดอกมะลิก็ด้วยอย่า ที่เขาเอาไปร้อยมาลัยไว้ไหว้พระไง พี่ก้องคงเห็นแกน่าบูชา เลยเอาวางไว้บนหิ้ง แล้วก็ลืมไปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อนัญญาจิกกัดอย่างที่เคยทำมาตลอด10 กว่าปีที่เป็นเพื่อนกัน เออ ถ้าจะจริงของแก นี่ก็ไม่ได้เจอเขามา2 เดือนแล้ว เขามาหาไม่ได้ เพราะลูกจ้างลาออก ฉันก็บินไปไม่ได้ ไม่มีใครให้แลกไฟลต์บินเลย ทริปไปอเมริกานี่ใครๆก็อยากได้ มันเงินเยอะดี การที่จอมขวัญมีอาชีพเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ทำให้เธอมีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศที่แฟนหนุ่มเธออาศัยอยู่ได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่เธอก็ไม่ได้โชคดีที่มีเที่ยวบินบินไปที่นั่นบ่อยๆอย่างที่เธอต้องการ แต่แกกับพี่ก้องก็คุยกันเกือบทุกวันไม่ใช่หรอ มีวี่แววว่าเขาจะขอแต่งงานมั่งไหม ไม่มีหรอก ร้านอาหารเขาที่โน่นยังขรุขระอยู่เลย ต้องรอให้ร้านเขามั่นคงก่อน แล้วค่อยพูดเรื่องแต่งงาน เฮ้อ ฉันว่ามีแฟนเจ้าระเบียบอย่างแก แต่ได้เจอกันทุกวัน ยังดีกว่ามีแฟนที่ให้อิสระแบบโคตรจะอิสระอิสระอย่างฉัน แต่แทบไม่ได้เจอกันเลย แบบนี้มีแฟนก็เหมือนไม่มี เซ็งๆ ถึงได้ชวนแกมาเที่ยวนี่ไง เฮ้ย ตำรวจมา หนีเร็ว เมื่อได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งจากด้านหน้าผับตะโกนว่าตำรวจมา ก็เกิดโกลาหลขึ้นทันที นักดนตรีวงนอกกรอบหยุดเล่น แล้วรีบลงจากเวที ส่วนลูกค้าในร้านหลายคนที่ดูแล้วอายุไม่น่าถึงเกณฑ์เข้าสถานบันเทิงได้ ต่างก็วิ่งหาทางออกกันยกใหญ่ มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตรงมาที่โต๊ะที่อนัญญาและจอมขวัญกำลังนั่งงงอยู่ ผู้หญิงคนนี้จู่ๆก็มาคว้ากระเป๋าใบใหญ่ของอนัญญาแล้วเอาไปบังหน้าเธอไว้ จากนั้นก็วิ่งหนีออกไปทางด้านหลังร้าน ทำให้สองสาวเพื่อนซี้ต้องวิ่งตาม หยุดนะ หยุด เอากระเป๋าฉันคืนมา เจ้าของกระเป๋าตะโกนร้องเรียก แต่ดูเหมือนว่าผู้หญิงที่กำลังวิ่งไปพลาง เอากระเป๋าบังหน้าไปพลาง จะไม่ได้ยิน จนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นสะดุดกับอะไรสักอย่างทำให้เธอล้มลง นี่แน่จับได้แล้ว ขโมยกระเป๋าเพื่อนฉันเหรอ จอมขวัญจับตัวผู้หญิงที่มาฉกกระเป๋าไว้ได้ อนัญญาจึงมาดึงกระเป๋าของตัวเองคืน เปล่าเปล่าพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจจะขโมย พอดีมันตกใจเลยเอากระเป๋ามาบังหน้าไว้ แล้ววิ่งหนีตำรวจมา อนัญญาและจอมขวัญมองหน้ากันแบบงงๆ วิ่งหนีตำรวจทำไม อย่าบอกนะว่าอายุไม่ถึง อนัญญาถาม ก็ เธอตอบเสียงอยู่ในลำคอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ พี่ว่าถ้าน้องนั่งอยู่ในร้านเฉยๆนะ ตำรวจอาจไม่ขอดูบัตรเลยด้วยซ้ำ คือน้องแต่งหน้าได้จัดมาก นึกว่าเกือบ30ซะอีก จอมขวัญพูดตามที่คิด น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย อนัญญาใคร่รู้ โธ่ อีกไม่กี่ปีก็เข้าผับได้แล้วล่ะนา งั้นก็รอสิ อีกไม่กี่ปีเอง ทำไมต้องรีบมาเที่ยวกลางคืนให้ต้องวิ่งหนีตำรวจแบบนี้ด้วย รู้ไหมว่าถ้าโดนตำรวจจับมันจะเสียประวัตินะ เพื่อนสนิทจอมขวัญพูดเป็นเชิงสั่งสอน ไม่อยากรอ มีภารกิจต้องทำ คนโดนสั่งสอนไม่ยี่หระ ภารกิจอะไรหรอ โอ้ย จะภารกิจอะไรก็ช่างเหอะอันนา กลับกันดีกว่า เซ็งแล้ว จอมขวัญตัดบท พี่พี่เอารถมาหรือจะนั่งแท็กซี่น่ะ เออช่างเถอะ งั้นหนูขอติดรถไปลงไกลๆแถวนี้หน่อยได้ไหม กลัวมีตำรวจอยู่ด้านหน้าด้วย เด็กสาวที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์เข้าผับขอร้อง อนัญญาและจอมขวัญหันมามองหน้ากัน และด้วยความเห็นใจไม่อยากให้เด็กสาวเสียประวัติ จึงตกลงตามคำขอ โปรดติดตามตอนต่อไป สนใจสั่งซื้อนิยายของกอใจ หาซื้อได้ที่เว็บ Meb eBook ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ